อันนี้น่าลองเมนูถือว่ามาเสิร์ฟเร็วมากเลยนะฮะ ลายไขมันสวยงามมากชิมเปล่าๆก่อนอืม texture ก็จะต่างกันแล้วแต่คนชอบนะฮะเมนูนี้เพิ่งเคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Peace Race ช่องนี้ไม่จำกัดความเร็ว อยากให้ขับเร็วก็ขับได้ วันนี้เราจะไม่ได้มาแนวขับรถนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโชกุน X นะครับ เจ้าของเดียวกับโชกุนยากินิกุ โชกุนยากินิกุจะเป็นบุฟเฟ่โชกุน X ก็จะเป็น a la carte เมนูก็จะค่อนข้างพรีเมียม เดี๋ยวมีเล่มเมนูให้ดู เปิดมาหน้าแรกเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ โชกุน X Yakiniku หน้าถัดไปก็จะเจอเป็นเมนูปิ้งย่างเป็นเนื้อ อุ้ยมีเนื้อญี่ปุ่นด้วยนะ เนื้อออสเตรเลียก็มีส่วนต่างๆ มีเป็นเซตด้วย ส่วนของหมูไส้กรอกมี ไก่ มีกึ๋นไก่ มีไหล่แกะ หน้านี้ก็จะเป็นซีฟู้ดเนี่ย มีหอยนางรม แบบต่างๆ มีท็อปปิ้ง ไม่มีท็อปปิ้ง แล้วก็หน้าซีฟู้ดก็จะมีโอ้ยมี lobster กุ้งลายเสือ แซลมอน มีปลาหิมะ แล้วก็นี่จะเป็นหน้าผัก ซึ่งเราแน่นอนผักไม่กินอยู่แล้ว ของทานเล่นมียำต่างๆ ซาชิมิเซตต่างๆ มีแยกด้วย พอมาหน้านี้ก็จะเป็นซูชิแล้ว โอ้เมนูเยอะมากเลย โอ้หลากหลาย อันนี้เป็นของทานเล่นแล้ว วากิวขนมปัง อันนี้น่าลอง เดี๋ยวผมสั่งมา ของหวานนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ให้มาบนโต๊ะนะฮะ ก็จะมีที่คีบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกรรไกร มีตะเกียบ จานห่อพลาสติกมาแบบนี้ น้ำจิ้มที่ให้มาก็จะมีโชยุกับวาซาบิ แล้วก็มีน้ำจิ้มสี่รสชาติสี่แบบนะฮะ เดี๋ยวจะมาลองชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ข้างโต๊ะก็จะมีกล่องทิชชู่ เกลือฮิมาลายัน pink salt ด้วย พริกไทย แล้วอันนี้ไม่รู้ว่า เป็นอะไร เครื่องดื่มที่สั่งเป็นยูสุโซดานะฮะ รสชาติก็มีความซ่าๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็หอมกลิ่นยูสุ เมนูถือว่ามาเสิร์ฟเร็วมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเริ่มต้นจาก ซูชิก่อนแล้วกัน มาเสิร์ฟแล้วต้องกินก่อนเลยก็คือนี่โฟกรานะครับ ดูสิ เนื้อโฟกรามีความเต่งๆมันๆต่อไปคำนี้จะเป็นอูนิไข่หอยเม่นนะฮะ มันๆครีมๆกลิ่นมีความเป็นทะเลทะเลหน่อยนะครับคำนี้จะเป็นหอยเชลล์โฮตาเตะจิ้มโชยุนิดนึง เนื้อนุ่มเด้งดีครับรสชาติมีความหวานในตัวคำนี้จะเป็นโอโทโร่นะฮะ ท้องปลาทูน่า กัดไปก็คือจะมันละลายหายไปเลยเมนูต่อไปเป็นหอยนางรมนะฮะ top มาด้วยอูนิกับไข่ปลาแซลมอน ตัวโตเต็มปากเต็มคำทิ้งรสชาติสัมผัสหลังการกินไปนิดหนึ่งนะครับใครที่ไม่ชอบก็จะรู้สึกว่ามันแปลกๆเริ่มเมนูเนื้อกันดีกว่านี่เป็นวากิว A5 นะครับดูลายไขมันสิโอ้ ลายไขมันสวยงามมากเวลากินเนื้อแบบเนี้ยไม่ต้องมีน้ำจิ้มไม่ต้องมีอะไรมาก เกลือตัวเดียวจบพูดถึงน้ำจิ้มยังไม่ได้ชิมให้เลยครับเดี๋ยวชิมให้ก่อนแล้วกันอันนี้ตัวแรก อันนี้มีความมันๆตัวที่สองนะฮะ อันนี้มีความเปรี้ยวๆแซงขึ้นมานิดนึงนะฮะน้ำจิ้มตัวที่สาม อันนี้มีรสชาติหวานๆน่าจะเป็นน้ำจิ้มยากินิกุแล้วก็ตัวที่สี่ อันนี้มีความมันๆหวานๆเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวชิมเปล่าๆก่อนว่ารสชาติเดิมๆเป็นยังไง หืมนี่ขนาดย่างไว้นานนะเมื่อกี้พูดเพลินไปหน่อย แบบนุ่มละลายไปเลยกัดทีเดียวขาดกรึบเลยต่อไปเราจะมาลองใส่เกลือ เกลือฮิมาลายันเนี่ยก็จะดึงรสชาติเนื้อให้มันโดดเด่นมากขึ้นอันนี้ทางร้านเขาแนะนำเลยว่าเป็นตัวส่วนของเอ็นคัตพิเศษ ชิมเปล่าๆก่อน อืมรสชาติมันก็จะเด้งๆหนึบๆมันแทรกนี่พุ่งกระจายเต็มปากเลยต่อไปก็จะเป็นลิ้นวัว อันนี้ทางร้านแนะนำว่าพอย่างเสร็จให้บีบเลมอนลงไปรวมถึงให้กินกับ ซอสต้นหอมญี่ปุ่นนี้ด้วยลิ้นบางคนก็เน้นย่างแบบสุกๆไปเลยนะบางคนก็ชอบแบบมีความแดงๆ texture ก็จะต่างกันแล้วแต่คนชอบนะฮะชิ้นแรกได้แล้ว บีบเลมอน ประมาณนี้ซอสต้นหอม กลิ่น infuse ของเลมอนขึ้นมาส่วนต่อไปก็จะเป็นอากามิ เนื้อส่วนนี้จะมีความ lean ๆนะครับไม่ค่อยมีมันแทรกเปล่าๆดูก่อนนะฮะ รสชาติเนื้อก็จะเด่นชัดเมนูนี้เพิ่งเคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลยขนมปังวากิวเป็น toast ด้านในก็จะเป็นเนื้อวากิว ขนมปังกัดไปก็จะมีความกรอบๆเนื้อก็จะเด้งๆมีความแบบสู้ฟันหน่อยๆซอสดำๆเนี่ยจะมีความเข้มข้นมีเปรี้ยวเล็กๆมีความมันๆนะฮะต่อไปเป็นซาชิมิเซตนะโอ้โหหนักมากเลยจานนี้ในซาชิมิเซตก็จะมีปลาฮามาจิทูน่าแซลมอนโฮตาเตะหอยเชลล์โอโทโร่กุ้งโบตันเอบิแซลมอนก่อนแล้วกัน แซลมอนก็จะเด้งๆนะมีไขมันแทรกทูน่าเนื้อแดงนะฮะ รสชาติของปลาทูน่าก็จะเปรี้ยวๆฮามาจิ ฮามาจิมีความหนัก แน่นปลาซาบะดอง รสชาติเข้มข้นโฮตาเตะครับ เด้งๆหวานๆมีกลิ่น infuse ของเลมอนเข้าไปโบตันเอบินะครับกุ้งหวานญี่ปุ่น กัดเข้าไปก็จะเด้งๆสวบๆมีความหวานในตัวโอโทโร่นะครับ กัดเข้าไปมีความมันฉีกกระจายในปากเต็มไปหมดเลย หลังจากที่เราจัดการของคาวไปหมดแล้วนะครับความจริงอ่ะยังมีเมนูอีกหลายตัวเลยที่ไม่ได้สั่งค่อนข้างจะน่าสนใจเนื้อมีหลายตัวที่ไม่ได้สั่งเมนูซีฟู้ดก็ไม่ได้สั่งยำพวกของทานเล่นสลัดก็ไม่ได้สั่งซูชิอีกหลายๆหน้าก็ไม่ได้สั่งเรามาปิดท้ายด้วยของหวานดีกว่าอันนี้เป็นโมจิยูสุซอเบนะครับ เนื้อไอติมซอเบก็จะเนียนๆ หวานอมเปรี้ยวเล็กๆกลิ่นหอมของยูสุ วันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณนะครับสำหรับการมารีวิวการมากินอะไรแบบนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไม่ได้ทำนานมากท่านผู้ชมที่แบบชอบอะไรแบบนี้นะวัตถุดิบก็ค่อนข้างจะดีแล้วก็แบบหรูเลยแหละสำหรับเนื้อญี่ปุ่นที่เป็นเนื้อนำเข้าอ่ะนำเข้ามาจากเมืองคาโกชิมะใครสนใจก็แวะมาลองกันได้สามารถ add ไลน์ไปได้ด้วยนะครับ แอทโชกุน X ตรงนี้นะครับต้องใส่แอดด้านหน้าแล้วก็โชกุน X ข้อมูลต่างๆที่สามารถสอบถามได้แล้วก็มีเมนูให้ดูด้วยว่ามีอะไรบ้างใครที่มากินแล้วเหมือนหรือต่างกันยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ